เราได้มองเห็นว่า อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ไม่มีโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขที่จะให้บริการพี่น้องประชาชน พี่น้องจะต้องไปอาศัย โรงพยาบาลเอกชน พี่น้อง ต้องไป ร่วม เป็นคนไข้ของโรงพยาบาลเอกชนซึ่งถนัดเรื่องรักษาพยาบาลแต่ไม่ถนัดในเรื่องของการป้องกันโรค นะครับการส่งเสริมสุขภาพ ซึ่งเรา ถือว่าเป็นจุดที่จะต้องปรับปรุงแก้ไข วันนี้จึงมาคุยกันว่า เราจะหาวิธี ให้มีโรงพยาบาลในระดับ โรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลที่จะดูแลพี่น้องชาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ขึ้นมาให้ได้โดยมอบหมายให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ ไปหาแนวทาง ว่าเราจะตั้งโรงพยาบาลตรงไหนที่ใดหรือเราจะใช้ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใดแห่งใด พัฒนาขึ้นมาเป็นโรงพยาบาลที่จะ รับใช้พี่น้องชาวอำเภอเมืองนะครับและขณะเดียวกัน เราก็จะไป ยกระดับโรงพยาบาลนครพิงค์ให้เป็นโรงพยาบาลที่มีศักยภาพสูงขึ้น ใกล้เคียงหรือทัดเทียมกับโรงพยาบาลมหาราช เพื่อจะรับคนไข้ใน จังหวัดลำพูนจังหวัดแม่ฮ่องสอนและอำเภอต่างๆของจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็เป็นภารกิจนะครับจะขออนุญาตได้พูดคุยกับพี่น้องสื่อมวลชนต่อครับ